เอามาทางควาย ราคาเกษตรกรครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมีย
โอ้บังเขาเพิ่นพี่น้องตัวนี้ แม่ลูกลูกตัวเมียเป็นลูกที่ไหนเนาะครับเนาะ
ลูกแรกนะครับ
ลูกแรกเนาะ แม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบประมาณนี้แหละพี่น้องร้อยยี่สิบ บวกครับ แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกเปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเอ้าพี่น้อง สามสิบเจ็ดต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้
ได้แม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้อง เออสามสิบเจ็ดได้แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาเกษตรกรครับ ผู้ใดงบบ่หลายอยากได้ควายไปเลี้ยงครับได้แม่ลูกสามสิบเจ็ดต่อรองได้อยู่เอาฝากอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสามเก้า
หนึ่งเจ็ดสามเก้าหอยเจ๊นะครับเนาะทางวาริช
ครับ
อ่ะ คนได้ทั้งวัวทั้งควายมาฝากพี่ฝากน้องครับมือนี้ แล้วก็ตัวนี้แม่ลูกควายราคาประหยัดสามสิบเจ็ด ต่อรองได้เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
อ้าวผู้เลี้ยงอยู่เพื่อนแม่มันตรงหลังมันตรง
ควายห้อยแบงค์พี่น้องกำลังมาต่อรองกันอยู่เพิ่นห้องไว้เท่าไรแล้วครับนี่
เก้าบ่
ห้องไว้เก้าเก้าหมื่นเนาะ
จ้ะ
ครับท้องบ่ครับเรื่องใด
ท้องบ่นี่ท้อง
เอาเลือดไหนบ่บุ
แม่นบ่ล่ะ อืมเรียนอีปี
ว่าแล้วมันตายอยู่ไสแล้วไม่เฮ็ดยานั่นเป็น
นี่เสือผู้นี้ให้คอยเอาเสื้อขวดแบนไว้อยู่ตัว
มันท้องบ่ไปท้องบ่ไป
ประกันครับ
ประกันท้องบ่
แม่นประกัน แม่นเฮ็ดใบกำกับมันนี่ก็ได้ควรนี่คันบ่ประกันสิเอาค่าเลี้ยงดูเดือนละจักบาทควรผมประกัน
จักเดือนละแบงค์ท้อง
ห้าเดือน
ห้าเดือนใส่พ่อหยังบัดนี้ ผสม
สี่หมื่นซื้อจะขายกันเพราะเอาห้าพันไปลูกสิบพันพ่อไปเลี้ยง
มันผสมตัวมาบ่
เออ คันเอาไปเลี้ยงมันประมาณบ่
เพิ่นเสียทั้งคู่เลยเพิ่นคุยกับลูกเพิ่น ให้เพิ่นบอกเขาจะมาคุยกัน
ผมเท่าไรแน่ล่ะห้อยนี่
มันครบแล้วถือๆนึงครบแล้วสี่หมื่น
ผมละสี่หมื่น สี่หมื่นกว่า
แปดสิบห้าห้าตัวเนี่ย
เบิดนี่แปดสิบห้า
แปดสิบห้าว่าซั่น
ห้าตัวแปดหมื่นห้า
อย่าไปต่อเอารวด
แปดหมื่นห้ามึงเลี้ยงกันไล่ใจอยู่
อืม
เลี้ยงกันไล่ใช่
มันเป็นสองโคมบ่ครับนี่เรื่องใด
สุดสามครับโคม
โอ้ ซุ้มนี่สามบ่
ครับเอ้ยเอ้ยอีแบบนี้
นี่บ่หนึ่งสองสามชุดนี้แล้วก็ทั้งนั้นเป็นแม่ลูก ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะครับเนาะน้อยๆแน่ๆนี่
สองอย่าง
เอ่อทั้งนี้เป็นแม่ลูกตัวผู้เนาะชุดนั้นแล้วก็ทั้งนี้
เอ้ยมันเป็นตัว
แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็ลูกซ้ายลาเนี่ยเป็นตัวผู้
แม่นแม่น
เปิดเท่าไหร่ครับนี่แปดสิบห้า
สิบห้านี่ล่ะ
ต่อได้บ่ครับนี่ราคา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นต่อกัน
มองมองเอาเลยบ่ แปดสิบห้าเนาะ
เพิ่นเข้าสิบ
อืม เพิ่นเพิ่นสิเอาบ่นี่
กำลัง
กำลังคุยคุยกันอยู่เนาะแปดสิบห้ามองเอา
ได้อยู่เล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับบ่หายังบ่ทันได้ปล่อยมื้อนี้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดสอง
สี่แปดสอง
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองเจ็ดหอยปัญญาเนาะทางเซกาครับผม เอาเพิ่นได้ชุด ราคาเกษตรกรครับพี่น้อง
การลำด้วยตัวนี้
เอา
ราคาเบา ฮอดแสนแล้วบ่ฮะ
โอ้ แปดหมื่นกว่าครับพี่น้องได้ควายฝูงบักใหญ่
สจมาจ่ายเงินฝูงนี่เร็ว
ได้ควายฝูงบักใหญ่ครับไปเลี้ยงเงินแปดหมื่นกว่า
ซื้อแม่ อะไรหกหมื่น
ครับผม
โอ้ย
แม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณแม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้แหละพี่น้อง
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบนาะครับเนาะ สุดยอดครับฝูงนี่ของห้อยบัญญาราคาพอฟังพอเลี้ยงครับมักกะ ถ้าเพิ่นบ่ทันปล่อยมื้อนี้ก็โทรมาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง ได้หรือเปล่าคุณแม่นี่
ได้แล้ว
เท่าไดล่ะครับนี่
ตามคำนี่เด้
ฮะได้เท่าไดล่ะห้อยได้กัน
แสนห้าหมื่นสามพันครับ
แสนห้าหมื่นสามพันสี่ตัว
กล่องนี้เลย
โอ้ได้ควาย
ลูกแม่ทั้งสองเลย
ฝูงบักใหญ่แม่ลูกลูกตัวเมียสองชุดสองโคมครับ
สามพันจังสองเงินบ้าน
แสนห้านิดๆครับพี่น้อง
น้ำเมื่อส่งลูกก็ยังอยู่ด้วย ประกันห้องครับตัวนี้มันยังบ่สม
อืมแล้วก็แม่ท้องพร้อม หนึ่งสองสามสี่ซื้อสี่ได้ห้า
แม่นครับสมดีพร้อมเนี่ยสมแก้วฟ้าพร้อมแม่น
แสน สมใบสมหลอดเนาะแก้วฟ้าโอ้เอาพี่น้อง มันพอซื้ออยู่ครับควาย ฝูงบักใหญ่หนึ่ง ได้ลูกแก้วฟ้าอีกในท้องนี่ได้ลูกตัวแม่ทั้งสองตัว มาแต่ทางใดเหรอคุณแม่
คืนครับล่วงมือนี้ก็ได้ มันมีหมอเมื่อทอด
พื้นนี่สิ
มาแต่ทางใดครับบ้านเฮา
ทำเด็กน้อยจ้ะ
คำเมงน้อยบ้าน
ตรงบ้านเราอำเภอเจริญศรี
โอ้ทางบ้านเราเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาครับผมหมานแล้วมื้อนี้ได้ควาย หูไปเลี้ยงเอาคำคูณคำคูณนะครับคุณแม่ครับผมขอบคุณครับผมครับครับ เอา พี่น้องทั้งตำบลบ้านเราเฮามา ได้ควายไปเลี้ยงครับทั้งตลาดสว่างแดนดินครับผม อ่ะเดี๋ยวผม ให้ให้ แม่ลูกบ่ครับ เอาผู้ใดมักแม่ลูก เปิดเท่าไหร่ละครับแม่ลูก
เปิดเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้อง ตอนนี้แม่ท้องว่างเรื่องใดครับนี่
ว่างครับ
แม่ท้องว่างเนาะสูงอะไรครับ
สูงร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าวัดเรียบร้อยเนาะ แม่สูงร้อยสามสิบห้าลูกตัวแม่
ครับผม
เป็นลูกที่ใดครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สอง
ครับผม
ได้จักเดือนแล้วเนาะลูกสาวคน
ได้สามเดือนครับ
สามเดือนเนาะครับเนาะ เปิดเท่าไหร่กันละครับเนี่ย
เปิดไปเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งหนึ่งสี่
สามหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
หอยเอกเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้แม่ลูก ลูกตัวแม่ครับมาบอกมาคุยตามเบอร์โทรที่ห้อยเอกเพิ่นให้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกลูกตัวเมียครับ โอ้ลูกสาวเพิ่นนี่คือ ท้ายเต็มดีพี่น้องนี่เอา ทกถอนแม่เพิ่นนี่ประกันให้แล้วครับเนาะ
กันครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ท้องว่างยังบ่ทันสม พี่น้องเอาไปก็จังไปจัดเอาครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับผม
ครับผม พันนี่ยังก็ครับนี่ จับสารบัด เลือดร้อยหรือบ่ เออบอกให้พี่ให้น้องฟังนะครับพันนี่มันเป็นยังไงมาแต่ใส่ ปกติมันต้นกำเนิดมัน
ก็น่าจะมาถึงพุ่นแล้วครับถึงแอฟริกาพุ่นแล้วครับ
ทางแอฟริกาเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเรามาพัฒนาน้ำบ้านเฮาเป็นกล้วยทืรงลูกนะครับกล้วยทรงลูกเลี้ยงลูกใหญ่น้ำนมดีกำลังน้ำนมดีครับ
อ ม มา ครับผม
ให้ลูกได้
เขาเพิ่นสิเป็นทรงนี้เนาะครับเนาะ
ลูกใหญ่เร็วครับผม
เขาเอิ่นว่า อิหยังก็ล่ะ
พันจับครับ
พันจับเนาะ
ครับ
เขาจะโค้งๆเขาหากันครับพี่น้อง
ท้องสองเดือนแล้วครับ
ตอนนี้ท้องนะครับเนาะ
ครับท้องสองเดือน
สถานะแม่ท้องครับพี่น้อง
ครับประกันท้องครับเศร้าแล้ว
ประกันท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วใส่หยังครับไปในท้องบัดนี้
เอ่อ ใส่พันธุ์ไทยเฮาเนี่ยเหรอครับ
ใส่ผสมตัวหรือสมหลอดสมตัวนะครับเนาะอ๋อเป็นลูกที่ใดก่อนครับในท้อง
ครับสมโตครับสมโต ลูกสองครับ
ลูกสอง ลูกที่สองในท้องสูงเท่าไรครับนี่
ประกันร้อยสามหกครับ
ร้อยสามสิบหกประกันกันที่ร้อยสามสิบหกครับพี่น้อง เป็นลูกที่สองนะครับเนาะจักเดือนก่อนละครับ
สองเดือนครับ
สองเดือน เอ่อเศร้าหรอบ่ฮึฟังหันว่าอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
เศร้าแล้วครับเศร้าแล้ว
ประกันท้องให้พี่น้องตัวนี้ เปิดเท่าไรครับ
เปิดไว้สิบสี่ครับ
แสนสี่เนาะ
ครับผม
อ่ะแสนสี่ต่อรองได้ แม่ประกันท้องได้ จับสารบัดแม่นบ่
ครับผม
อ่ะบักเขาโค้งๆเด้อพี่น้องเบิ่งง่ายๆ
หูครับเลี้ยงง่ายกินเก่งครับ
อ่า อืมมีข้อดีของเพิ่นเนาะครับเนาะหูเชื่องเลี้ยงง่าย
ครับผม
โครงสร้างใหญ่วันเถาะอ่า
ครับผมให้ลูกให้ลูกดีครับให้ลูกดีให้ลูกน้ำนมดีใหญ่เร็ว
ให้ ให้ลูกดีให้ทรงลูกดีวันเถาะให้น้ำนมหลาย
ครับ ใหญ่เร็ว
เอาให้เบิ่งท้ายเพิ่นกันนะพี่น้อง จับสารบัดอ่าท้ายบักใหญ่ ผิวนี่สังเกตเบิ่งเพิ่นสิเข้มกว่า ควายไทยเฮาเนาะครับเนาะ ผิวจะเข้ม เปิดที่แสนสี่
ครับผม
ต่อรองได้อาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หกสองหกศูนย์ครับ
หกสองหกศูนย์อ่าห้อย
ห้อยไหนครับ
ห้อยไหนทั้งใด
อยู่บ้านหนองทุ่มนะครับ
บ้านเฮา หนองทุ่มสว่างแดนดินนี่เนาะครับเนาะอ่ะ คนได้ของ แปลกครับ จับสารบัดเลือดร้อยนะครับเนาะตัวนี้อ่ะย้ำเลยครับเด้อพี่น้องเป็นเลือดร้อยเลยบ่แม่นเลือดผสม อ่ะมักกับมาบอกมาคุยเบิ่งผู้ใดมัก อ่า หา สไตล์นี้ก็มาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับท้องเรียบร้อยแล้วอุลตราซาวด์เรียบร้อย มักอยู่บ่พ่อใหญ่ดำ ของแปลกนี่เขาโค้งๆนี่ ฮะ มันบ่แม่นลูกมันอันนี้ เออ เลี้ยงใส่แต่สาวน้อยมาเจ้า อ๋อคุณพ่อดำครับอันนี้เพิ่นมาชมควายทางตลาดเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับผม
ค่ารถอีกสองร้อย
ได้กันแล้ว
ครับผม
แปดหมื่น
แปดหมื่น
แม่ท้องบ่ละ
แม่นครับ
แม่ท้องแม่ท้องแรกบ่
ห้องแรก
ท้องแรกแปดหมื่นครับพี่น้องใส่ยังไงนะท้อง
สมพ่อโตครับ
สมพอโตเนาะครับเนาะเอา แปดหมื่นเพิ่นได้กันเรียบร้อยแล้วทั้งพี่น้องเขาก็ มารอ ซื้องัวควายครับ ดีมื้อนี้พี่น้อง เอาผู้ใดมักควายก็มาเบิ่งควายครับทั้งตลาดสว่างแดนดินเขาก็ได้มีทั้งงัวทั้งควายครับผม เท่าใดแล้วนี่เพิ่นห้องไว้
มันอยากได้
เพิ่นเพิ่นห้องไว้เท่าใดเจ้าของเพิ่น
สามสิบหกคุณห้อง
สามสิบหกเพิ่นห้องเขาจะให้เพิ่นเท่าใด
สามให้กันสามหมื่นกว่าแล้วสามหมื่นสองแล้ว
สามสามสิบสองเนาะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันตกแตกกัน
ยังวันละได้กันอยู่เลยเนี่ย
เอา สาวน้อย สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบ บรรยากาศการซื้อขายทางตลาดสว่างแดนดินเฮาพี่น้อง